สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Duck of the Dead นะครับ แล้วก็วันนี้ ให้ใส่ name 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 <laughs> แล้วก็ไม่มีที่บอกเนาะ กดตรงไหนเนี่ย name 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 กดไหนอะ name name อู้ name เอ้ย โอเคเดี๋ยวตัดคลิปไปก่อนเดี๋ยวหา name เจอแล้วจะ อัดนะโอ๊ย เมื่อกี้อยู่ตรงไหนเนี่ย โอเคครับก็ เจอแล้วก็คือมิสเตอร์ฮาร์ดนั่นเอง ก็ลืมแนะนำตัวนะครับผมก็มิสเตอร์ฮาร์ดนั่นเองเดี๋ยวชื่อรายการจะตามมาที่หลังนะ โอเค ตั้งกล้องเราจะมีไฟแยงนิดนึง จะมีไฟแยงหน่อยนะ มิสเตอร์ฮาร์ดนะ มิสเตอร์ฮาร์ด เอ้ย เอาให้มันยาวๆนะ G A มิสเตอร์ฮาร์ด G อ่ะ อะไรวะ มาตั้งมามั่ว โอเค <laughs> ตั้งมั่วๆกลับได้นะ โอเคครับเรามาเล่นเกมยิงเป็ดกันดีกว่า โอ เครู้หมดแล้วนะดูมาจาก UCAT นะ ไอ้ รีโหลด โอ้จะขึ้นมาทำอย่าง มันชอบขึ้นมาตอนยิงเนาะ โอเค อย่า ยิงก็ให้ อย่านึกว่าเราไม่ทันในหมา มาน้อยมาน้อยมาน้อย มาน้อยมาน้อย มาดูกันนะว่าผมจะยิงได้สักกี่ตัว จะหนีไปไหนจะโอ้ ไม่ทันเลย <laughs> ไม่ทันจริงๆ เดี๋ยวนะ สองนัดรีโหลด รีโหลด อย่า คือบางทีมันก็กดไม่ทันนะ ยิงเป็นนักโทษ อย่า แหมไม่ได้หรอกไม่ได้ กดไม่ทัน เกือบแล้วเกือบแล้วเอารีโหลดมั่วแล้ว มาเล่นเกมยิงเป็ดด้วยกันไหม จะหนีไปไหนจ้า อย่า อ้าวแล้วอะไรหรอ อันนี้คือ ลุ้นรับรางวัลที่มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล เดี๋ยวนะฮะ ขอตัดคลิปไปก่อน โอเค เมื่อกี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรพอดีสงสัย เห็นปะเนี่ย โอเค เรา ยิงยิงยิงรีโหลด ขึ้นมาทำไม เราจะยิงเป็ดแบบดีเจเอาละครับท่านผู้ชมนะ ไม่เอาไม่เอาไม่ถนัดมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ตัวของตัวเองนะฮะเวลาทำอะไรต้องเป็นตัวของตัวเองอ้าว คือเมื่อกี้ยิงต้องยิงระเบิดไม่ต้องยิงหมา เมื่อกี้สงสัยผมเผลอกดไปยิงหมามา ปังปัง คือตัวละครของเราก็คือแมวนั่นเอง ขอยิงเป็ดนะ จับกินแบบนี้ เมื่อกี้กดยิงหมาว่าไม่ได้มองเป็ดอยู่ ตามเลยไอ้เจ้า มือชนกล้อง อย่า ไม่โดนเราหรอกหมาน้อย ไม่ได้กินไม่ได้กิน รายการนี้จะพยายามให้คำหยาบหลุดน้อยที่สุดนะ อันนั้นแน่ เป็นนักโทษนี่ถือปืนด้วย นี่ ไม่ได้แดก ไม่รีบพูดตรงๆนะ แหม ไม่ขยะเราไม่ขยะอะไร อย่ามึง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวยิงหมาซ้ำเลย มองไม่เห็น มาสักแถบ รับของรางวัล เมื่อกี้ ของ UCAT ปะรับของรางวัลบัตรทูมันนี่อะไรเนี่ย ผมไม่เล่นเกมที่มันต้องใช้บัตรทูมันนี่อยู่แล้ว ยิงนี่ พอดีมันไส้ส่วนตัว เดี๋ยวนะโอเค อย่าหนีอย่าหนี แหมเขาวางกล้องแป๊บเดียว อย่า ยิงหมาคือเราก็แพ้นะครับ อ้าว ยิงระเบิดอ่ะ โอ้เดี๋ยว นี่มันไส้พอดีมันไส้ ผมจะแคสเกมฟรีนะเพราะว่า ผมแคสเกมเนี่ยผมไม่ได้ตังค์ จะอัดเกมฟรีฟรีนะ เกมไหนไม่ฟรีก็จะไม่โหลดยกเว้นแม่งมันลดราคา เพราะผมไม่ได้เป็นนัก caster ไงก็แบบ cast เกมอะไรเงี้ย เอา สนุกสนุกนะไม่ได้ มี ตังค์ ไม่ได้ตังค์ cast เกมไปก็ไม่ได้ตังค์ สำหรับผมนะแต่ว่าคนอื่นเช่นพี่เอกพี่คิวพี่กายพี่เอ็มอะไรทั้งหลายเนี่ย พวกนี้ครับเขาได้ตังค์1คือสปอนเซอร์2คือบริษัทที่เขา cast เกมอยู่ อย่างนูพีเงี้ยก็อยู่ TGN ก็ได้ตังค์จาก ค่าย TGN แต่ผมไม่ได้อยู่ค่ายอะไรทั้งสิ้น ก็คือ cast เพื่อแบบ เพื่อความสุขล้วนๆความสุขของท่านผู้ชม พอดี reload ไม่ทันความสุขของท่านผู้ชมแล้วก็ของผมด้วย เดี๋ยวหลังๆจะมีอัดเกม Red Winnable นะ ภาษาอังกฤษผมก็ได้นิดหน่อยนะ หลังๆก็จะมีอัดเกม Red Winnable ก็จะอัดกับเพื่อนนะครับ2คน บางทีก็อัดคนเดียว นักแคสเกมต้องพากไปเรื่อยพากไปเรื่อยๆ ต้องพูดไม่หยุดต้องพูดไม่หยุด ไม่งั้นคนดูจะเบื่อผมนั่งเงียบๆไปสักชั่วโมงนึงอะโอ๊ยตึ๊ดตึ๊ดคนดูก็จะเบื่อ ขว้างสักกระจกแตกเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้ากับเกม Duck of the Dead นะครับ บ๊ายบาย